ครับ กล้องกระนวลกล้องเกียรติครับ5เท่าไหร่ครับ ครับขอบคุณครับ จานอูของผม
เป็นไงครับ
ตอนนี้เลทมากันเพียบแล้วฮะขยับขึ้นลงอะไรทุกอย่างกันชนิดที่ว่าเดี๋ยว
ตอนนี้นี่ จะ5 โมงแล้วเป็นยังไงครับมันอยู่ที่ตรงไหนครับ
ฟังวิเคราะห์ไปเลยนะ
อ้าวครับ
เริ่มด้วยช่อง 9 นะครับวันนี้มาเที่ยงตรงสูสีมีแพ้ครับ สโลแกนของทางด้านศึกอัศวินดำคุณเป็นต่อคุณจะมาหนีก็ไม่ได้มาเป็นตัวชนะเสมอไปนะคู่ที่
สูสีหนีแพ้นะครับ ครับ
1ครับเก่งจิตเมืองนนท์นะครับก็มา103 ขอไปนะครับมา 102.7 พบกับทางด้านน้องยศศิเจการก็มา 103 นะครับทางด้านเก่งเนี่ยเคยชนะมา1ครั้งยังไงวันนี้ผมก็ต้องมองทีมงานของพี่อ้วนจิตเมืองนนท์
ครับ
เจ๊เอและก็พี่จิตเมืองนนท์ครับวันนี้ดูเก่งนะครับน่าจะดีกว่าวิทยาเล็กกเจริญธรรมลักษณ์หรือวิทยาเล็กสวิรพลเดิมนะพบกับวันมิชิตมินะโยธินนะครับมา 103 เท่ากัน วันนั้นเนี่ยต่อยกันเนี่ยนะครับคู่นี้ก็3ยกทางด้านวิทยาเล็กเป็นต่อ
ครับ
หมด4ยกกลับมายันทางด้าน เจ้าวันพิชิต
มีลูกหนักมีลูกตื้อ
ครับ แล้วก็ยก5เนี่ยวันพิชิตได้แต่กรรมการให้เสมอกันไปแต่วันนี้มาต่อยช่อง
ครับ อืม
9 มาต่อยกลางวันเนี่ยนะผมดูเสียเปรียบวิทยาเล็กผมชอบวิทยาเล็กนะครับและคู่ที่3ครับหยกทองสศรีวิชากับเรืองเดชศักดิ์วิเชียร หยกทองมา 38.2 เรืองเดชมา 39.4 ยังไงผมมองไปทางด้านเรืองเดชครับวันนี้มาน้ำหนักดีกว่า
ครับ
เพราะทางด้านหยกทองนี่โหขาดตั้งโลกว่านะ
อืม
แล้วก็มาช่องเจ็ดสีเลยมาช่องเจ็ดสีเลยไม่เป็นการเสียเวลานะครับ คู่ที่1ครับเพชรรุ่งเรืองพีเคมวยไทยมา110 ปอนด์พบกับพนมรุ้งเล็กสิทธิ์ใบคานก็มา 110.5 ลด 0.5 เพชรรุ่งเรืองนี่ก็ของพี่แขกเสียแขก
ครับ
ก็โดยทางด้านแสนชัยเดี๋ยวนี้ก็ไปอยู่ถือเสื้อเขา
อืม
นะครับส่วนด้านพนมรุ้งเล็กสิทธิ์ใบคานเนี่ยเป็นมวยเข่านะในเหนียว
ครับ
แต่ว่าต้นๆเนี่ยผมดูอันตรายนะต้นๆก็เข้าเพชรรุ่งเรืองไปก่อนนะครับวันนี้ยังไงผมมองทางด้านเพชรรุ่งเรืองพีเคมวยไทยครับมีหมัดมีศอกฟันเข้าไปและเสียแขกเนี่ยอัดฉีดก่อนชก
ครับ เท่าไหร่
ผม ก็ต้องน่าจะมี 30,000นะ
ครับ
อันดับแรกว่าเสียแขกกลายเป็นคนใจปั้มอยู่แล้วผมดูว่าเงินอัดฉีดเนี่ยทำให้เพชรรุ่งเรืองนะครับมีพละกำลังสู้ยัน5 ยกผมมองไปนะเพชรรุ่งเรืองนะครับเลท
อ่า อืม
5-4 ตอนเช้าล่าสุดก็ยัง 5-4 อยู่เหมือนเดิม
ครับ
มาคู่ที่2ครับสิงห์ทองสอยิ่งเจริญการช่างก็มา110 117.4 เท่ากับรุ่งเพชรเพชรเจริญก็มา 117.4 สิงห์ทองนี่ก็ซ้อมเหตุทุนอยู่แล้วเป็นมวยเตะต่อยรุนแรง
อืมครับ
คือว่าครั้งสุดท้ายแพ้แสนวิเศษเนี่ยแพ้ลูกชนะแสนวิเศษเนี่ยคือลูกไล่แขนแล้วก็มีหมัดแจมมีอะไรนี่อาวุธหนักนะรุ่งเพชรนี่เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นนึบเลยเดินหน้าท้าชนอย่างเดียว
ครับ ครับ ครับ
และอะไรรู้ไหมทางด้านรุ่งเพชรลูกเซฟเนี่ยเวลากระแทงนี่นะกระแทงเห็นนะแต่ว่าผมดูอาวุธมวยนี้นะครับผมยังมองมาทางด้าน
อืม
สิงห์ทองนะ
ครับ
ผมดูวันนี้ไงซ้อมเฮียทุนนี่อาวุธมวยนี่ครบเครื่องกว่าผมมองมาทางด้านสิงห์ทองสอยิ่งเจริญการช่างนะครับเลท
ครับ
11-8 ล่าสุดขยับ 3-2 เลยนะขยับต่อ 3-2 แล้วก็มากล้องกระนวลปบุรพา 118.8 ลด .8 พบก้องเกียรติพอพาน 49 มา 118 ก้องกระนวลเนี่ยก็ไม่ต้องไปพูดอยู่แล้วต่อยระดับเพชรวานอนเอกบางไทรกระดูกดีก้องเกียรติอย่างที่ปอหนุ่ยบอกอ่ะเป็นแชมป์มวยรอบปูนเสือเป็นมวยของนั่นรองเทิดไอ้รองดุกรองอะไรนะ
อืม ครับ
ลองเทิดครับ
<laughs> ลองเทิดครับ
รองเทิดใช่ไหม รองเทิดการฟิตซ้อมร่างกายเนี่ยผมเชื่อว่าก้องเกียรตินี่น่าจะดีกว่าเพราะครั้งสุดท้ายเนี่ยชนะปราบปรามเล็กเพชรราชภัฏไว้ส่วนทางด้านก้องกระนวลเนี่ยแพ้ฟ้ามงคลสจหลายปาจีนที่ช่อง 11 วันนั้นแพ้ไม่มีสภาพเลย
อืม
ยังไงผมก็ยังมองมาทางด้านก้องเกียรติทอพาน 49 ครับตื้อเข้าไปตื้อเข้าไปตื้อเข้าไปผมดูว่ายังไงเดี๋ยวก้องกระนวลปลายๆเนี่ยก็อาจจะย่นยุบได้ผมมองไปทางด้านก้องเกียรติทอปาน 49 นะครับเลทตอนเช้า 11-8 ล่าสุดเหลือแค่ 54 เหลือ
ครับ
54 นะครับ
ขยับลองนะครับไหลลง
แล้วมากังปีน้อยพิทักษ์ป่าผาแดงครับมา 126 ปอนด์ครึ่ง ลดครึ่งพบกับรถเหล็กเจ้าทะเลทองมา 129ขออภัยครับเดี๋ยวผมดูน้ำหนักอีกนิดนึง
ครับ
รถเหล็กมา 129.6 ลด 3.6 เลยนะครับ
ครับ
กังปีน้อยเนี่ยก็ต่อยไว้ในที่ช่องเจ็ดสีนะครับก็ชนะคะแนนรักเกียรติ แล้วก็ไปต่อยชนะโชคดำโชคสิงห์ดำโชคคณะที่ชนะรักเกียรตินะและครั้งสุดท้ายครับก็นี่ฮะ
อืม
แพ้ชนะรถเหล็กแบบว่าหมด4ยกเนี่ย เขาบอกว่าเป็นรองถึง61เลย นะครับเคยชนะมาแล้วแบบ4ยกเป็นต่อ61เลยคือชนะขาด
อ
คือืกังปีน้อยไปต่อยที่ใต้เนี่ยบ้านรถเหล็กเนี่ยกังปีน้อยชนะขาดเลยนะ
ม
และทางด้านรถเหล็กเนี่ยลด 3.6 ปอนด์เนี่ยต่อยกลางวันบ่ายๆด้วยผมดูมีปัญหาแน่และรถเหล็กเนี่ยไม่ค่อยได้ชั่งชกชั่งต่อยน้ำหนักต่อยสักเท่าไหร่
ครับ อืม
มาเยือนเจ็ดสีผมดูเหนื่อยเลยนะยังไงผมมองมาทางด้านของพี่ตีเลย
ครับ
มวยของพี่ตีเลยกังปีน้อยพิทักษ์ป่าผาแดงครับวันนี้ก็จะย้ำชัยอีกหนึ่งครั้งเลทเปิดนะครับตอนเช้า
<laughs>
11-8 ล่าสุด 3-2 ตัวเดียวโดดๆของผมวันนี้นะครับผมมองก็เนี่ยฮะกังปีน้อยของพี่ตีเนี่ย
ครับ
ตีสุวรรณนะไม่ใช่ตีที่เด็ก99
ครับ
วันนี้น่าจะดีกว่ารถเหล็กเจ้าเรือเลทองนะครับเลท
<laughs> ครับ
32ส่วน3ตัวตรงเนี่ยจัดอาหนุ่ยกันนะหนุ่ยชอบอะไรครับให้ปอนหนุ่ยกัน
วันนี้นะครับ ผมชอบกล้องกันนวลครับ
มีอีกตัวไหม
ตัวเดียวโดดๆเลยครับวันนี้
ตัวเดียวโดดๆนะครับ
ส่วน 3ตัวตรงจัดไปอย่าให้เสียวันนี้ผมมองทางด้าน เพชรรุ่งเรืองนะครับ
ครับ
ก้องเกียรตินะครับมวยของอะไรนะรองเทิดใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ทางด้านรถเหล็กเจ้าทะเลทองนะครับชอบ3ตัวเพชรรุ่งเรือง ก้องเกียรติและกังปีน้อยนะครับนี่คือการวิเคราะห์วิจารณ์ของผมวันนี้นะครับถ้าเกิดใครที่อยากจะรู้ข้อมูลดีๆก็นี่ครับ
ผมชอบบ้างได้ไหม
ได้ครับหัวหน้าเชิญ
ผมชอบสิงห์ทองใช่ไหม
ใช่ฮะสิงห์ทองเราชอบไหม
ผมชอบสิงห์ทองไปเล่นช่อง9ดีกว่าครับช่อง9วันพิชิตกับเก่งครับลองดูครับลองดูที่ช่อง9ก่อนวันพิชิตกับเก่งนะแล้วก็อย่าลืมออกตัวนะครับเมื่อวานนี้มีคนเตือนมา
ครับ ว่า
คุณเทพสตูลบอกว่า พี่ตันครับ ออกตัวด้วยรวยช้าช่างมันแต่ได้แน่
ถูกต้อง
คุณเทพสตูลนี่เขาเตือนไว้ครับเตือน
เขาบอกแล้วไงช่อง7เล่นยังไงรู้ไหมถึงจะได้ตังค์ดูหน้าตู้เนี่ยบรรยากาศดูนิดเดียวเพราะว่ามวยรองเนี่ยสมมติมวยต่อเนี่ยเดินเข้าหามวยรองนะและกองเชียร์มวยรองทำเอ๊ะอย่างเงี้ยส่วนมากไอ้มวยรองชนะทุกที
ครับ เฮ้ยผมไม่ชอบข้อความนี้เลยอ่ะ
ว่า
ช่อง7คู่เอกวันนี้จะโกงเหมือนเพชรมรกตอาทิตย์แล้วหรือเปล่า
ไม่มีไม่มีไม่มี
เฮ้ยคุณอย่าพูดอย่างนั้นครับแหมมัน
ไม่มี
ไม่เอานะไม่มี
ไม่มีหรอกไม่มีไม่มีครั้งที่ พี่ตันผมดูวิธีเล่นมวยรายวันให้รวยแล้วตรงข้ามโกตันให้สิรวยพี่โกเมื่อวานนี้สิงห์ไม่มีถ้าไม่ชนะประมาณครึ่งล้านเสร็จเจ้าพ่อพว
<laughs> ไม่
อะไร
เจ้าพ่อพระวอนะครับแล้วก็คุณบ๊อบรัชดา S101 ยาชุมพรสิทธิ์เจ้าพ่อพระวอ แล้วก็ อะไรครับเนี่ยเทพสตูลพงษ์101หนุ่มเมืองช้างนะครับ
ยาชุมพร
มากันเยอะมาก
ไม้ ครับ
แล้วก็คุณเมาตามมุงบอกว่า3ยกเนี่ยมันไม่ใช่ 7-1 นะครับเมื่อวานไม่น่าถึงนะ
ไม่ถึงครับไม่ถึง
ไม่ถึงครับคุณเมาตามมุงเมื่อวานนี้คู่ชิงนะไม่ถึงนะครับ3ยกไม่ถึง 7-1 แน่นอนครับแล้วก็คุณเมืองช้างครับบอกว่าแหมตายโหงซะแล้วเมื่อวานวันนี้ขอเด็ดก็ได้ไปแล้ว
ฮะ
ย้ำอีกทีครับคุณโก
ตัวเดียวโดดๆวันนี้ผมดูกังปีน้อยพิทักษ์ผ่าผาแดงครับผมดูตรงที่ว่ารถเหล็กเนี่ยนะครับต่อยแถวใต้อ่ะเขาไม่ค่อยได้ชั่งน้ำหนักกันเท่าไหร่พอมวยเนี่ยพอมาชั่ง
ก็เลยปล่อย
ครับพอมวยมาชั่งน้ำหนักเสร็จเนี่ยระบบการแรกคือหนึ่งเรื่องอะไรรู้ไหม
หายใจ
หนึ่งคือการคุมน้ำหนัก
คุมน้ำหนัก
ครับ
2
สองคือเวลามาชั่งน้ำหนักแล้วเวลาลดไม่ลงหรือลดไม่ไหวจริงๆเนี่ยจะออกอาการแล้ว ไม่ไหวอะไม่ไหวไม่ไหวจะมีแรงต่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
เอา3 มาอีกไหม
เอา
มันต่อยเร็วครับมันต่อยเลยเที่ยงมันนิดนึงนี่มันเหนื่อยครับ
ใช่ฮะ ครับแล้วก็ยิ่งมาต่อยช่องเจ็ดสีเนี่ยผมดูแหมแรงเชียร์กลางปีน้อยแกเยอะอยู่แล้ว
แล้วต่อมามีอีกไหม
แล้วก็เพชรรุ่งเรืองครับของเสียแขกวันนี้ต้นลุ้นนับน็อกนะถ้าเกิดว่าไม่นับไม่น็อกก็ตัวใครตัวมัน
ครับ แล้วก็
ก้องเกียรติทองพัน49
โรบอคอปครับ
ครับ
ย้ำครับ ของคุณตัวเดียวโดดๆคือ
กล้องกับนวลครับวันนี้วัดไปเลยครับ แจ้งเกิดแน่นอน
ช่อง9ไปครับวันพิชิตกับเก่งเล่นมวยต้องออกตัวนะครับแฟนหมัดมวยทุกท่านครับได้500ดีกว่าเสีย200นะครับเพราะฉะนั้น
ใช่ฮะ
ออกตัวครับไม่ว่าเล่นอะไรก็แล้วแต่ออกตัวดีที่สุดครับหมัดมวยมันกล้วยปิ้งครับพลิกไปพลิกมาพลิกมาพลิกไป
ถูกฮะ
วันนี้ขอบคุณ SMS ทุกข้อความครับที่ให้กำลังใจพวกเรามาเราจะทำผลงานให้ดีวันดีคืนวันพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้
ครับ บางที คือบางทีเนี่ยเขาอาจจะดูเราเนี่ยเป็นเฮ้ยนี่พวกตลกโปกฮาหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
คือจริงๆแล้วเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ครอบครัวฟังอย่างที่คนที่ดูเรามาตลอดนะ
ครับ
เริ่มตั้งแต่วันแรกจนณปัจจุบันนี้นะ
ครับผม
คือรายการของเราเนี่ยต้องการให้ท่านเนี่ยคลายเครียด
ครับผม
บางครั้งที่ท่านอาจจะโดนภรรยาดุด่ามา
<laughs>
ว่ามาอย่างงู้นอย่างนี้พอได้ดูมวยรายวันแล้วดูพวกเรา3คนเนี่ยอาจจะ ความที่โดนภรรยาดุด่าปั๊บเนี่ยจะกลายเป็นแม่ดูพวกนี้แล้วมันเพลินสนุกดี
ครับ เพลินแล้วก็ได้เงินใช้ร่ำรวยร่ำรวยกับมวยรายวันครับวันนี้เรา3คนลาไปก่อนพรุ่งนี้
ครับ
10:30 น.เรามาคุยเรื่องเบื้องหลังช่อง 7 กันครับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ
ลุยมันเข้าไปไม่มีอะไรต้องวันนี้จะเป็นวันที่เราได้เฮด้วยกันทุกนาที ไม่มีคำว่าท้อ เราคือพลังทะลุทะ ลุยมันเข้าไปไม่มีอะไรต้องวันนี้จะเป็นวันที่เราได้เฮด้วยกันทุกนาที